สวัสดีจ้า มาทักทายเปิดค่าการมองเห็นในพี่น้อง หลังจากที่รอคอยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอเป็นลงคลิปขอบคุณ ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณ FC พลังเงียบ และขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้ลำเวลานะจ๊ะ มาซอยเวลาเวลาท่านนะคะ จนได้ส่งงาน ก็ตอนนี้ก็คือ การรอคอยจ้า คือการรอคอย การลงคลิปไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ลงคลิปไล่ไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วก็พฤศจิกาไอ้นี่พุ่นละ ถ้าก็มาลงคลิปรอ กิจกรรมเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง ทำกิจกรรมได้เหมือนเดิม มันรอการตอบกลับเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยจ้า ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ้านเต็งตองชาแนลนะคะ คนที่กดไลค์กดติดตามนะคะ ขอขอบคุณหลายๆจ้า ไม่มาก็รวมเวลาไว้ซื้อดอกพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นลงคลิปลงหยังกะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกซับสไครบ์ให้นะคะ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณหลายๆจ้ะ มากอะ คำขอบคุณ ก็รีดผ้าขอบคุณพี่น้องไปนำเลยจ้ะ จ้ะ บ่มีหยังหลายจ้ะ คลิปนี้ ไลฟ์นี้ ก็จะมาขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ FC ทุกท่าน แล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ เพื่อนที่สายยูทูบเบอร์ สายที่ว่าสายผลักสายดันกันจ้ะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะมาด้วยจ้ะเด้อ ให้กับบ้านเต็งตองชาแนลจ้า ส่งจนได้ส่งงานแล้วจ้ะ ส่งงานตอนนี้ก็รองานนะจ้ะ รองานอยู่ ขอบคุณทุกท่านนะจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า บ่มีหยังดอกได้ <laughs> แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า อีกสองสามมื้อน่าจะได้สด ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์จ้า